บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ข่าวดีมาแล้วค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินช่วยเหลือนะคะ ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการค่ะคุณผู้ชม ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ ก็มีการแถลงรายละเอียดในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางกระทรวงการคลังกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน อายุ 60 ปีขึ้นไปที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน รวมไปถึงการเดินหน้าเฟสที่ 3 มาแน่นอนค่ะ และมีการประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องประชาชนในเฟสที่ 2 ที่ได้รับการจ่ายเงินไปแล้ว ร่วมแสดงความยินดีด้วย ส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการจ่ายเงินนะคะ สามารถตรวจสอบเช็คสิทธิ์ในการอุทธรณ์สิทธิ์ได้เลย ซึ่งจะมีรอบการโอนซ้ำทั้งหมด 3 รอบค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญพี่น้องประชาชนตรวจสอบสถานะแล้วในกลุ่มผู้สูงอายุ ท่านไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ได้รับสิทธิ์ สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะคะ ผ่านช่องทางไหนได้บ้าง เดี๋ยววันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ เมื่อวานพี่น้องประชาชนก็ได้รับสิทธิ์ในการแจกเงินหมื่นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เป็นคน kick off ในการจ่ายเงิน ซึ่งวันที่ 27 มกราคมตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นมานะคะ พี่น้องประชาชนหลายคนก็เข้าไปตรวจสอบสถานะปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินแล้ว แล้วก็หลายคนกดเงินออกมาใช้ได้นะคะ ส่วนวงเงินในการซื้อสินค้าเป็นเงินสดซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยค่ะ เพราะฉะนั้นมีพี่น้องประชาชนหลายคนนะคะ ที่มีการ kick off ในการจ่ายเงินเมื่อวานที่ผ่านมา อดรับเงิน 10,000 บาทเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุหลายคนก็ผิดหวังนะคะ หลังจากที่เดินทางไปตรวจสอบสถานะกับทางธนาคารของทางภาครัฐ ในส่วนของการรับเงินเฟส 2 ค่ะ ที่มีการติดตั้งแล้วก็ผ่านสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้ว ปรากฏว่าเงินไม่เข้าบัญชีค่ะ ล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ ออกมาแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ว่า รัฐบาลเตรียมที่จะมีการจ่ายเงินโอนซ้ำทั้งหมด 3 รอบ ให้กับพี่น้องประชาชนแต่ท่านต้องดำเนินการนะคะ ในส่วนของการผูกบัญชีพร้อมเพย์ตรวจสอบบัญชีให้เรียบร้อย และสำหรับใครที่บัญชีไม่เคลื่อนไหว ให้ไปติดต่อยังทางธนาคารค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะพี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ ให้ตรวจสอบบัญชีของท่านให้เรียบร้อยค่ะ ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรอรอบการโอนซ้ำวันก็มีการรายงานถึงความคืบหน้าสำหรับผู้สูงอายุหลายคนนะคะ ต่างก็ผิดหวังสำหรับใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็มีการติดตั้งแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ สร้างความยุ่งยากให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังพบว่าหลายคนไม่ได้มีโทรศัพท์ใช้อีกล่าสุดนะคะ ทางรัฐบาล โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ยืนยันว่าไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องเครียดนะคะ รัฐบาลเดินหน้าแจกเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้อย่างแน่นอนเดี๋ยวเราไปตามค่ะ
ไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องเครียด
ไม่ต้องเครียดครับไอ้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเรายืนยันมาตั้งแต่วันแรกนะครับว่ารัฐบาลดูแลกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในกระบวนการครับแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มนี้มีสิทธิ์ครับ
ครับ ยังยืนยันว่าเราจะเปิดระยะเวลาเพื่อให้มีการลงทะเบียนในกลุ่มที่เป็น non smartphone ต่อไปไม่นานครับเพราะว่าระบบใน การลงทะเบียนอะไรพร้อมหมดทุกอย่าง ตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนที่จะต้องมีการนำเข้าสู่ คณะกรรมการเพื่อให้มีการสั่งการลงมาอย่างเป็นทางการ และเปิดลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ การดำเนินการในกลุ่มนี้น่าจะความซับซ้อนจะน้อยกว่ากลุ่มที่ต้อง ทำในเรื่องของ การลงทะเบียนแล้วก็ผ่านเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตด้วยซ้ำ นะครับ อ๋อเราที่คุยไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยเราใช้กลไกของธนาคาร รัฐ นะครับเป็นผู้ดำเนินการ ซึ่งเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือความคืบหน้าล่าสุดในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ทั้งในส่วนของกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็เฟสที่ 3 ในส่วนของทางรัฐบาลเดินหน้าอย่างแน่นอนค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินนั้นแนะนำให้ไปตรวจสอบบัญชีของท่านให้เรียบร้อย จะมีการโอนซ้ำทั้งหมด 3 ครั้ง 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ครั้งที่ 1 28 มีนาคม ครั้งที่ 2 28 เมษายนครั้งที่ 3 ค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ